เฮ้ยอีกแล้วว่ะ
ใช่อีกแล้วมาเล่นพวกเราอีกแล้วน่าตื่นเต้นจริงๆเลยน่าตื่นเต้นเรื่องอะไรมึงชอบเล่นเกมไก่พวกนี้หรอขาวน่าตื่นเต้นจังเพราะว่ากูทอดไข่ไว้อยู่ดูซิว่าไฟจะไหม้ร้านกูไหม กูว่าไม่น่ารอดนะเพื่อนแต่ก็ดีแล้วล่ะเพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้ความสงบสุขของโลกมันเกี่ยวอะไรกับร้านกูอะ
เอาล่ะครับสวัสดีชาวแก๊งสังกะมอยทุกท่านอยู่ๆโดนจับวาร์ปมาแบบนี้ทุกท่านก็คงจะรู้ชะตากรรมของตัวเองดีอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับสิบตีและนี่ก็คือเกมสายลับกูคิดไว้ไม่มีผิดเลยเดี๋ยวจบรอบนี้กูไปซื้อหวยดีกว่า
จะรีบซื้อทำไมเมื่อวานมันเพิ่งออก
ซื้อเผื่อรอบหน้าไงโยงถ้ากูถูกหวยขึ้นมานะเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวพวกมึง
ไม่เป็นไรกูซื้อเองได้แต่ก่อนที่พวกมึงจะทรมานพวกกูเนี่ยกรุณามองที่ด้านบนก่อนพวกมึงเห็นตัวอะไรนั่นไหมที่มันทำหน้าเครียดๆอ่ะ
นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู เก่งมากพวกแกวันนี้ข้ามาดูลาดเราเฉยๆจะเล่นอะไรก็เล่นไปเหอะ
นี่มันหลอกให้พวกเราหอนหรือเปล่าวะ
ไอ้กล้ามึงเอาหนังกระติกมาเป่ายิงมันดินี่กูไม่ใช่สมัยป.4 แล้วนะเพื่อนเอาละครับทุกคนกฎกติกาก็เหมือนเดิมเป๊ะทุกคนในที่นี้จะได้รับชื่อของสิ่งหนึ่งเหมือนกันหมดเลยแต่มีอยู่หนึ่งคนที่จะได้รับแปลกไปนั่นคือสายลับโดยคนที่เป็นสายลับเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองเป็นสายลับไม่รู้ว่าตัวเองซวยว่างั้นเถอะไอ้กฎกติกาการเล่นน่ะพวกกูรู้อยู่แล้วแต่กูอยากรู้ว่าของรางวัลมันคืออะไรรอบนี้ บอกเลยไหมครับสิบตรี
เฮ้ยไม่เอานายนั่นแหละบอก
สิบตรีนั่นแหละสิบตรีบอกเธอ
เฮ้ยอย่าเลยนายบอกดีกว่าฉันเขิน
ผมก็เขินเหมือนกันสิบตรีสิบตรีบอกเธอ
นายอย่าดื้อดิพลทหารโถ
ถ้าพวกมึงไม่บอกกูกลับบ้านแล้วนะ
มันจะเขินอะไรกันขนาดนั้นสงสัยว่าของรางวัลนี่มันจะเป็นอะไรที่น่ารักมากกูก็ว่างั้นแหละดูมันทำตัวกระหนุ่งกระหนิงจังวะ
บอกก็ได้เดี๋ยวผมเป็นคนบอกเอง
เออมันต้องอย่างนั้นเหล่ามาสิ
รอบนี้จะแตกต่างออกไปนิดหน่อยนะครับของรางวัลน่ะไม่มี
เวรกรรมแล้วพวกมันจะลีลากันทำไมเนี่ยฮะ
ไม่มีของรางวัลงั้นกูไม่เล่นละพากูกลับ
ใช่ครับไม่มีของรางวัลมีแต่บทลงโทษ
ลงโทษแบบใดคือว่าพวกเรานะครับต้องการที่จะจับสายลับให้ได้เพราะงั้นถ้าเกิดว่าพวกเรารู้ว่าใครเป็นสายลับเนี่ยพวกเราก็จะยิงทิ้งทันที หมายความว่าหนึ่งในพวกเราจะต้องโดนยิงทิ้งสินะถั่วต้มครับเพราะงั้นพยายามหาสายลับกันให้ได้นะครับรักทุกคนจุ๊บๆ
มันเป็นความน่ารักที่แฝงเอาไว้ด้วยความป่าเถื่อน
ให้พวกเราถ้าเกิดว่ามันจะยิงสายลับทิ้งงั้นก็หมายไฟว่าใครก็ตามในพวกเราที่เป็นสายลับน่ะต้องโคตรพยายามปิดบังตัวตนให้ได้แบบว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเว้ยต้องตีเนียนให้สำเร็จส่วนคนที่ไม่ได้เป็นสายลับเองก็ต้องอย่าทำตัวให้น่าสงสัยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หนูอยากกลับบ้าน
หนูอยากกลับบ้านถึงกับต้องร้องเพลงตุ๊กตาผีกันเลยทีเดียว
<laughs> เกมนี้น่าสนุก
มึงลงมาเล่นกับพวกกูไหม
พี่กองครับเสกโค้ดลับใส่หัวทุกคนหน่อย
ได้เลยน้องแก๋ง
ไอ้กล่องกูรักมึงเพราะงั้นอย่าให้กูเป็นสายลับนะ
แต่กูรักมึงมากกว่าว่าไอ้กองทรงผมมึงหล่อ
กล่องกูเป็นสายลับมาหลายเกมแล้วขอเป็นคนธรรมดาบ้าง
เฮ้ยกองวันนั้นไอ้โกรธนินทาว่ามึงหัวเถิก
ไอ้โยงกูไม่ได้พูดอย่าไปเชื่อมันไอ้โยงนั่นแหละพูด
พอไม่ต้องเถียงกันข้าเลงไว้แล้วล่ะว่าจะให้ใครเป็นสายลับ
ไอ้จอใช่ไหม
ใช่เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวไอ้กล่องกูกับมึงไม่เคยมีเรื่องกันนะ
เอาละนะ บาสเตอร์
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย นี่มึงจะฆ่าพวกกูเลยเหรอ
เฮ้ยโทษทีว่ะมันเคยตัวโค้ดลับจงใส่หัวทุกคน เอาล่ะเรียบร้อยเฮ้ยโย่งสู้ๆ
เฮ้ยโยงไอ้กล่องมันให้กำลังใจมึงทำไมอ่ะมันหมายความว่ายังไงวะโยงให้แปลกๆนะ
ไอ้กล่องมึงนะมึงมาถึงกูก็โดนมองเป็นสายลับซะละ
เฮ้ยสู้ๆไว้โยง
ยังอีกพวกมึงไม่ต้องมามองกูกูไม่ใช่สายลับ
แล้วมึงรู้ได้ไง
กูหล่อ
คำตอบแบบนี้มึงอะน่าสงสัยที่สุดละเฮ้ยสิบตรีพลทหารไอโยงคือสายลับโอเคครับคุณโยงเตรียมรับแรงกระแทก
เดี๋ยวพวกมึงจะบ้าเหรอยังไม่ทันได้เริ่มเล่นกันเลย
อ่ะงั้นเริ่มเล่นเลยเหอะไอโยงกูจะต้องเปิดเผยเนื้อในของมึงให้ได้ว่ามึงคือสายลับ
เดี๋ยวถามไปถามมาก็รู้เองแหละว่าใครคือสายลับ
ครับเดี๋ยวจะเริ่มตามลำดับไปเลยนะเริ่มจากคุณโกรนคุณกล้ามคุณขาวจอร์จโจ้ง
ตามลำดับไหล
อยากถามใครก็ได้แต่คนที่ถามห้ามถามกลับพร้อมหรือยังครับเราพร้อมจะลุยกันมาแล้ว
เราพร้อมจะตุยกันมานานแล้ว
นั่นไงไอโยงมึงคือสายลับ
เดี๋ยวเหอะมึงไอ้กล้ามเดี๋ยวก็รู้
เริ่มเลยครับ กูต้องถามไอโยงแน่ๆให้โยงเพื่อนรักกูอยากจะถามมึงก่อน
ถามมาเลยเพื่อนด้วยมันสมองระดับอัจฉริยะปัญญานิ่มของเราจะต้องผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างแน่นอนแต่ทำไมจะต้องใช้สมองด้วยวะเราไม่ใช่สายลับว่าแต่เรารู้ได้ไงเนี่ยกินได้เว้ยแต่ไม่ควรกินเปล่าๆ
ไอ้ยาไอโยงตอบได้ว่าหรือว่ามันจะไม่ใช่สายลับเพราะโค้ดลับคือน้ำตาลแต่คงไม่ใช่เราหรอกมั้งที่เป็นสายลับอะดูเหมือนคุณโยงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับต่อไปคุณกล้ามเลยที่จริงเราก็เสียวๆเพราะเราจะเป็นสายลับอยู่นะเนี่ยแต่เมื่อกี้มันถามเกี่ยวกับเรื่องของกินโอ๊ยเป๊ะเลยเราก็ได้รหัสแบบเดียวกันไอโยงกูจะถามมึง
เอาอีกแล้วถามกูอีกแล้ว
กูขอถามว่าของกินเนี่ยรสชาติเป็นอย่างไร
โอ้ยง่ายง่ายหวาน
ว้าวไอโยงมึงตอบว่าหวานเหรอมึงแน่ใจนะ
เฮ้ยไอ้ยาหรือว่ามันไม่หวานวะเราตอบผิดเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าไอ้กล้ามก่อนว่ามันทำหน้าแบบไหน ไอ้กล้ามมึงทำหน้าอะไรของมึงอะมึงเปลี่ยนสีหน้าได้แล้วกูเดาไม่ออก
ไม่ได้กูจะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงไม่ได้เดี๋ยวมึงรู้ดิ
ไอ้เพื่อนทรยศ
ความจริงมันเริ่มกระจ่างชัดขึ้นมาเรื่อยๆต่อไปคุณขาว
เฮ้ยไอโยงกูจะถามมึง
นั่นไงกูว่าแหละพวกมึงนี่เพ่งเลงแต่กูจริงๆด้วยสินะเพราะไอ้กล่องแท้ๆเลย
ให้โยงสู้ๆ
ถ้ามึงหุบปากกูจะขอบคุณมากไอ้กล่อง
ไอของสิ่งนั้นอะหาซื้อง่ายไหม
หาซื้อง่ายไหม เอ๊ะแต่เมื่อกี้ที่เราตอบไปว่าหวานนี่ไม่เห็นมันจะแย้งอะไรกันเลยงั้นที่เราตอบว่าหวานนี่มันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วดิเราไม่น่าจะใช่สายลับแต่ไอ้ขาวดันมาถามเราซ้ำอีกแปลว่าเมื่อกี้เราตอบอะไรน่าสงสัยไปว่าแต่มันหาซื้อง่ายไหมวะไอ้ที่เราได้เนี่ยงั้นก็ตอบแบบกลางๆไปก่อนแล้วกันกันเหนียวไว้มันก็หาซื้อไม่ยากไม่ง่ายนะกลางๆอ่ะ
โหไอโยงตอบได้โคตร save ตัวเองเลยว่ะ
รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดคน
เป็นยอดดีอ่าฮะผมยังไม่แน่ใจเลยว่าใครคือสายลับนะครับเนี่ยเพราะดูเหมือนคุณโยงจะตอบได้ทุกคำถามเลยเอ๊ะแต่ว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่านะ ต่อไปคุณจอร์จไอโยง
เอาอีกคนและสรุปพวกมึงทุกคนสงสัยกูหมดเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าทำกันแบบนี้นะจะเลิกคบกับกูไปเลยก็ได้นะเว้ย
โอเคตกลง
โอ้โหมิตรภาพที่ยาวนานมากว่า30ปีมึงจะทิ้งกูง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ชายโยมึงออกจากกลุ่มไปซะนี่กูจะได้เป็นศูนย์ที่ยืมมาถือว่าเจ้ากัน
เออพอดีเลยถ้ามึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะงั้นกูไม่ออกกลุ่มละมึงยังติดหนี้กูอยู่ไอ้จอถามมาเลยกูจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์
วายอายุจะ40แล้วยังบริสุทธิ์อยู่อีก
คนเราบริสุทธิ์แล้ว
ของสิ่งนี้ลักษณะมันเป็นยังไง
เป็นก้อนๆแล้วแต่ว่าจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ เฮ้ยพวกมันตกใจอะไรกันวะหรือว่ากูตอบผิดไม่นะไม่เราคือสายลับเหรอเนี่ยเราได้โค้ดน้ำตาลปี๊บมาน้ำตาลปี๊บมันต้องเป็นก้อนไม่ใช่เหรอหรือว่าคนอื่นได้น้ำตาลแบบอื่น เฮ้ยพวกมึงตกใจอะไรกันเนี่ย
ไอ้โยงโธ่โยง
เฮ้ยอะไรทำไมกูทำไม
ดูเหมือนจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับว่าผมจะเห็นเงาสายลับลางๆและสิบตรีบรรจุกระสุนกันเถอะ
นั่นน่ะสิพลทหารสู้ๆโยง
เพราะมึงนั่นแหละไอ้ก๋องเฮ้ยตกลงกูคือสายลับใช่ไหมเนี่ย
ไอโยงตอบตรงสเปคทุกอย่างเลยว่ะแปลว่ามันก็ได้โค้ดลับเป็นน้ำตาลปี๊บเหมือนกับเราไอโยงไม่ใช่สายลับโอ้ยตอนแรกกูก็นึกว่ากูจะเป็นสายลับซะอีกใช่เลยหวานและเป็นก้อนไอโยงได้น้ำตาลปี๊บเหมือนกูแน่ๆแต่เดี๋ยวก่อนนะหวานแล้วเป็นก้อนมันมีน้ำตาลแบบอื่นอีกหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีดิก็น้ำตาลทรายที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมที่เขาใส่กาแฟกันไงเพราะงั้นก็ยังวางใจไม่ได้ไอโยงอาจจะเป็นสายลับหรือไม่ก็เราเนี่ยแหละเป็นสายลับชัดเจนน้ำตาลปี๊บเหมือนกูไอโยงไม่ใช่สายลับเราก็ไม่ใช่สายลับเหมือนกันเพราะว่าโค้ดของเราน่าจะเหมือนกับไอโยง แปลว่า คนอื่นในนี้สินะที่เป็นสายลับ น้ำตาลทรายมันต้องเป็นเม็ดไม่ใช่หรอวะทำไมถึงเป็นก้อนล่ะเราได้โค้ดน้ำตาลทรายไอโยงนั้นตอบเป็นก้อนแปลว่าไอโยงเป็นสายลับแน่ๆเอ๊ะหรือมันจะหมายถึงน้ำตาลทรายที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมใส่กาแฟมันแกล้งตอบเลี่ยงๆเพื่อให้สายลับไม่รู้ตัวหรือเปล่า
นี่ตกลงว่ากูเป็นสายลับใช่ไหมเนี่ยทำไมทุกคนมาทำหน้าตกใจวะ
เอาละครับตาต่อไปคุณสายละเอ้ยไม่ใช่คุณโยง
เฮ้ยไอ้พลทหารสรุปแบบนี้เลยเหรอสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพไอ้ก๋องโว้ยเครียดเว้ยเครียด <coughs> ผ้าห่มติดคอ เราถามใครดีวะถามไอ้จอร์จไม่ได้ซะด้วยเพราะว่าเขาห้ามถามกลับ รู้แล้วกูจะถามคนที่หล่อที่สุด
ถามมาเลยครับโยงอ้าวนี่มึงหล่อสุดหรอกเหรอ
กูจะถามตัวกูเองเว้ยเพราะว่ากูหล่อสุด
มึงจะบ้าไหรโยง
งั้นถามไอ้โกรธนั่นแหละเพราะว่าตาต่อไปเป็นตาไอ้โกรธไงถ้าเราถามไอ้โกรธปุ๊บไอ้โกรธก็จะต้องถามคนอื่นถามเราอีกไม่ได้แล้วเอาละโกรธของชนิดนี้มีสีอะไร
เฮ้ยโกรนมึงรู้ไหมว่าของชนิดนี้มีสีอะไรทำไมจะไม่รู้สีน้ำตาลว้าวสีน้ำตาลเออว่ะมันไม่น่าจะใช่สายลับอยู่แล้วนี่
เฮ้ยสีน้ำตาลว่ะ ทำไมมันตอบเหมือนกับโค้ดที่เราได้เลยน้ำตาลปี๊บหรือว่าที่แท้จริงแล้วที่พวกมันตกใจกันเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ใช่สายลับเฮ้ยมีลุ้นเราอาจจะไม่ใช่สายลับก็ได้เดี๋ยวรอฟังคนต่อไปดีกว่า
คนต่อไปครับคุณโกรนถามใครดีตอนนี้เราไม่สงสัยในตัวไอ้โยงแล้ว ไม่สงสัยในตัวไอ้กล้ามเหมือนกันสงสัยในตัวไอ้ขาวกับจอร์จงั้นต้องเลือกถามสองคนนี้ถาม ใครดีเนาะถามไอ้จอร์จดีกว่าเฮ้ยจูดกูชื่อจอร์จเฮ้ยถ้าเกิดว่าสมมติทุกคนได้แนวน้ำตาลเหมือนกันหมดแต่เป็นน้ำตาลคนละอย่างงั้นเราต้องตั้งคำถามอีกแบบหนึ่งคุณสมบัติที่น้ำตาลแบบอื่นทำไม่ได้นอกจากน้ำตาลปี๊บนั่นก็คือจอร์จ มึงเรียกกูอยู่นั่นแหละมึงถามสักทีสิสิ่งของชนิดเนี้ยเขานิยมใช้ไปทำอะไรกันวะเฮ้ยไอ้โกรนถามดีว่ะน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลแบบอื่นใช้งานกันแทบจะคนละอย่างเลยอะในฐานะที่เราเป็นเชฟมาเกือบ40 ปีเราต้องขอบอกเลยว่าน้ำตาลไม่รู้แต่ปี๊บเราเอามาคลุมหัวเล่นน้ำตาลทรายใช้ทำอะไรได้เหรอโอ้โหอย่างเยอะงั้นตอบแบบนี้ละกันถ้าแบบที่เห็นบ่อยๆเลยนะเขาก็นิยมใช้ชงกาแฟกัน
ใช้ชงกาแฟได้ด้วยเหรอวะ
ถั่วต้มเขานิยมใช้ชงกาแฟกันไอโยงมึงเป็นสายลับหรือไง
ไอ้ยะเกิดมากูเพิ่งจะรู้ว่าน้ำตาลปี๊บเขาใช้ชงกาแฟเราว่านะไม่ไอ้จอร์ดก็เราเนี่ยแหละที่เป็นสายลับแต่ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นไอ้จอร์ดมากกว่าเอาน้ำตาลปี๊บมาชงกาแฟ
ชัดเจนกูเจอสายลับแล้วไอ้จอร์ดมันต้องได้น้ำตาลทรายแน่ๆเลยจะเอาไปชงกาแฟน่ะจอร์ดเป็นสายลับ เอาละครับต่อไปคุณกล้ามจะถามใครดีเฮ้ยกูว่ากูไม่ต้องถามและกูรู้แล้วว่าสายลับเป็นใครใช่ไหมกล้ามมึงคิดอย่างที่กูคิดเลยใช่ไหม B1 ถั่วต้ม B2 กูคิดแบบนั้นแหละเอาว่าแต่มึงคิดอะไรวะนะกูคิดเหมือนมึงมึงรู้ได้ไง แล้วแต่มึงเหอะงงกูงงเฮ้ย10 ปีพลทหารกูขอตอบเลยละกันกูรู้แล้วว่าใครคือสายลับ ไอ้จริงเหรอว่ากล้ามมึงจะบอกว่าไอ้โยงเป็นสายลับใช่ไหม
มึงแน่ใจเหรอกล้ามึงคิดดูให้ดีๆอีกรอบนะเว้ย
ใครคือสายลับวะเอาเลยกล้ามกูสนับสนุนและคนที่เป็นสายลับนั่นก็คือ
เฮ้ยโยงสู้ๆ
มึงยังไม่เลิกยุแยงอีก
สายลับก็คือไอ้จอร์ด ไอ้กล้ามึงอย่ามั่วมึงรู้ได้ไงว่ากูคือสายลับอ่ะงั้นมึงคิดว่าใครเป็นสายลับล่ะจอร์ดก็น่าจะไอโยงมั้งเฮ้ยโยงโค้ดลับมึงคืออะไร
น้ำตาลปี๊บ
นั่นไงเห็นไหมไอโยงเป็นสายลับของกูได้น้ำตาลทรายเฮ้ยข่าวมึงได้อะไรน้ำตาลปี๊บโกรนมึงอะน้ำตาลปรี๊บกูด้วยน้ำตาลปี๊บมึงเข้าใจหรือยังไอ้จอร์ดกูคือสายลับ
อุ้ยกูรอด
คุณจอร์ดครับเลือกวัดตามใจชอบได้เลย
พวกเราจะไม่ทำให้คุณทรมาน
งั้นกูขอวัดสายตาประกอบแว่น